สวัสดีพี่น้องพบกับสองสาวรจนาเลยพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ แต่ละคลิปมีแต่พ่อแต่กินข้าวอะไรเนี่ยพี่น้องเอ้ย สาวรบ่ได้ไปทางใด กินแต่ข้าวกับเกี่ยวข้าวเท่านั้นเลยพี่น้องเอ้ยสองอย่าง กินข้าวกับป่นกบพี่น้อง กับตำมะฮุง แต่ดึกแต่เช้ามาเด้อพี่น้องแล้วก็ลวกผักแล้วก็มาแข่งคมพี่น้องมา
มาแห้งคม <laughs> บ่แม่นมาแข้งคม
มาแห้ง ก็มาแข้งแต่ว่า
สบายดีท่านผู้ชมกินข้าวนำกันเด้อ จังแหละภาษาผู้ไทย บ่จักมาแข้งบ่จักมาแห้ง
มาแข้งแต่ว่า
ได้กินมาแห้งโหลนน่ะนี่เนาะ กินข้าวกับป่นกบแต่ดึกแต่เช้าเด้อพี่น้องเอ้ย กับลวกผักมาแห้งคม ไข่แมงคมนำเนาะ นี่ พี่ป้า คักในเรื่องกินมาแห้งคมกินแล้วมันมืดป้า ชื่อหวานหวาน เลยมากล่องว่ะเฮ้ย กินมาแข่งคมนี่ห้าบ่ท่านได้เท่านี่คมนะเฮ้ย ท่านกินมาแข่งคม บ่คมแหละ เท้า เท้าบ่กล่องอืมเท้า
กินน้ำกับพี่น้องเลย ยังบ่เย็นอยู่น้ำต้มมึง
มันหูจักว่าเท้าหูจักว่านุ่มได้บ่กล่อง
เปลี่ยนไปเดี๋ยวก็อีเมก็ได้
โอ้ยกูสามเธอยับนะ เธอจะชี้ได้บัดนี้
สบายดีมาเด้อมากินข้าวน้ำสลัดเด้อพี่น้อง
พัก
มือกับบ่คือว่าบ่มีน้ำเมือกน้ำมันแต่แท้
เมื่อคืนน้อยน้อยหนึ่งจะไปทางไหนวะ
จักแล้วเห็นสองหมาเขาแล้วได้แม่มันเหี่ยวจัก ปนกบ
เมื่อคืนน้อยช่องน้อย เนาะหันกับมาแข่ง อืม เดี๋ยวเมื่อคืนหันบริชวนไปหดน้ำไว้อยู่ข้างนอก
จะอ่อนจะแก่หมวนพระเขา
จะว่าหลักไปมาจากกบนะหมอนาขู่
บอกว่า บ่ทันได้
กบตัวเดียว
บ่ทันได้ได้หลายคืน
กบตัวเดียว มักพริกหอมบริจี้ เอื้อน อืม ไม่ได้คุณคนจะหึง
น่ะบ่ให้ว่าว่ามือบ่มีน้ำมันน้ำมัน
กกน้อยๆก็เป็นดอกเนาะ
อ้างแมว ปีหนึ่งมันก็เป็นแล้ว หมดปีมันงาม
ต้องหาข้าวจนนี้มันกัน
บ่มีแล้ว อันนั้นแบบแค่ แดง
นี่
นี่ใช่
เออชั่วโมงกูอีก
มันจะอึด แค่แดงนะ
คนจะพอเนี่ยบ่แม่นบ้างแค่
ใช่ค่ะ
กูมาแห้งกลมกลาง
ดอกแค่แดงเนี่ยดอกมันงามเลย บ่มักเป็นโบก แค่ขาวเป็นโบก เป็นอะไรโกงของปลาจอยนะไงนะ ได้เงินเบิ่ง
เดี๋ยวมันก็จะเป็น
ดอกก็สิจุดก้นโพน
นี่กูเด็ดยอดมันไว้เพราะมันขาดสูง
แต่ละมื้อกินข้าวสองคนงอมแงมงอมแงม
ให้กับบ่มากินช่วยหาน้ำหาวเนาะ ไปกับบ่มากินน้ำ บ่เฮ้ยเขาจะว่าท่านผู้ชมบ่เฮ้ยอันเพิ่นเบิ่งกับ บ่เป็นตาแซ่บนะ ทั้งสองคนน่ะ มื้อใดกะ เอาแนวมันเคยนี่
ก็กินบ่แซ่บ
ไม่แจ่มกันครับไว้แกงไว้ตำแน่นครับ วันนี้ปะจอย
มะเขือผัดเขือทอดบ่แม่นเขือกินขากุก
กูยังจะง่ายอยู่บ่เด้ยังจับมืออยู่ มันคือเพราะมันคือเพราะอันแบบมาแหล่ๆน่ะเนาะน้อยๆน่ะเนาะ
มะเขือเพาะเนี่ยใส่มะเขือเปาะ
มาง่ายๆง่ายๆคือ
มะเขือเอิ้นมะเขือเปาะอันนั้นครับบ่เอิ้นมะเขือเปาะ
คือกินแซ่บ
มะเขือเปาะของอันนั้น เอาเห็นนั่นของสะมื่น
เอ๊ะยังนักกสิกรรมมาซื้อมา
แทนไปเก็บมะเขือเราละว่า มายังแทน มาคอมะเขือน้ำเจ้ามากินกับป่น ไปเก็บอรอดล่ะ ไปเลยได้ซองซ้ำหมากมาแทน คือ เก็บมาหน่อยแท้มันบ่มีมันว่ะ อ้ายมะเขือลายๆหนึ่งเอามันหมากน้อยๆน้อยๆ
มันจะได้จะมาง่ายมันบ่เนาะ
เออ มันมีแต่หมากน้อยๆมา มันใหญ่ชุดจากนั้นได้ได้แทน เบาะมันว่าฮะเราหาเก็บอันหมากบักใหญ่มันจนว่ามันแก่เลยได้แม่มันจากเรื่องเลยนั่น
เห็นอีหลังหินกินโอ้เป็นแต่แสบตัวมันน้อยๆมันเอ็ดปัก ปักเลย
หมากที่ข้าวหมากที่เหล่ที่ยัง ของเจ้ามือน่ะ
ผู้ปากอะ
แล้วเราเก็บมากิน
ละหิน มันกินเป็นแต่แสบ
มันบริคืนใด มันไปพ่อยมาคือ
ขึ้นบ่ขึ้นก็เป็นน้ำก๊กมันแนวมันไหม้ก๊กไหม้นะ โอ้ยจะเป็นไปตายจากไอ้กูนะมันนี่ไปใช่
โอ้ มึงเรียกมือฮะน่ะช่างว่า
มันค่อยคือกันแล้วน่ะ เพิ่นจะโทรหาลุงจ้อยเรื่องใดเด้ เอ้ย ยำเจมากินนี่แล้ว เก็บมันเอาไอ้หยังเลยกินแต่ตัวจน ที่เจ้าเยอะนะ บิดก็เยอะแล้วล่ะ ยังแต่หนุด หนักไงมัน
กินข้าวปฏิมันจิตมือจิตตี
บิดน้ำมัดนะสามมือจังแล้วหรือบ่คันซองบุเมจังแล้วค่ะเดี๋ยวจางเขาน่ะ
ตำหุงกับพี่น้อง ตำหุงก็ดึกแต่เช้า พอล้างมือมากินใหม่หมดเลยแนวนี้ไม่ใช่เพราะว่านี่เหนียวจังเลย เขาสวยบ่ทั่วบ่จ๊ะ
บ่จัก น้าก็ช่วยอยู่ บักหย่อนก็บ่มาไอ้ยิงก็บ่มาบ่กินข้าวจะโตว่ามัน น้องนิ่งกับข้าวบ่กินแต่คืน กินทออันหยำเมื่อกิน เอาเวทนะ
จากชูปีนขึ้นยังเด้ มันดังตัวได้ยังเต็กปีนขึ้นไป
ใคร
จึงยกหลามกะลาม
ลูกแม่น่ะเนาะนางนุดมักกินเนาะ ลูกผักเนาะ แล้วไปเมื่อแต่เด้พากันได้ ยังจะชี้ช้ำชี้ช้ำพากันได้
ยาดนก ยังมันมาเลี้ยงพวกจะได้แต่เช้านี่
จังมันนอนอยู่นะใช่ ตื่นมาแล้วมันหมาลูก แต่นกเองกันยังหลงนะรัก กัดมาผิดดิบหน่อย
อ้าวผิดบริจีเห็นแล้วนี่ละ
เผ็ด น้ำหม้อแห้งหาเห็ดบดได้เนาะ อันนี้คนได้ต่อพอได้แกงกันเนาะ น้ำหม้อ อันกินแดด
น้ำหมอกขึ้นมา
รอแล้ว
พ่อนเขาติดแล้ว
ยาเลยบ่เนาะ ยาเลย กินแตะหึงเลย หากะยา คือกินแม่เนาะเพิ่นบ่โซหาเบอร์ลุง
อิ่มเลยเนาะพี่น้องคลิปนี้ขอจบไว้ช่ำนี้ก็เนาะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ชาลดหน่อยเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดี